ลองจินตนาการดูสิ คุณกำลังเดินทางกับเพื่อนรักสามคนไปเที่ยวต่างประเทศ แต่รถบัสที่คุณนั่งกลับหยุดนิ่งกลางทางเปลี่ยว เสียงคนแปลกหน้าพูดภาษาที่คุณไม่เข้าใจ สายตาคมกริบที่จ้องมองคุณโดยไม่กระพริบ และรอยยิ้มที่ไม่รู้ว่าเป็นมิตร หรือเป็นสัญญาณของอันตราย สาวอังกฤษทั้งสามคิดว่าการเดินทางครั้งนี้ จะจบลงด้วยความผิดหวังและความกลัว แต่สิ่งที่รอพวกเธออยู่ กลับเป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันลืมและเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล อย่ากระพริบตา เพราะนี่คือการเดินทางที่ถูกทดสอบหัวใจ จากความหวาดผวาสู่ความประทับใจในไทย ถ้าคุณอยากรู้ว่าพวกเธอเจออะไร กดดูต่อให้จบแล้วคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เสียงล้อรถบัสเบรกกระทันหันทำให้เอมิลี่สาวอังกฤษคนหนึ่งสะดุ้งเฮือก ดวงตาของเธอสบกับเพื่อนทั้งสองลอร่าและแอนนาที่นั่งเคียงข้างกันอย่างกังวล แสงแดดร้อนจัดส่องผ่านหน้าต่างที่เต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นควันเครื่องยนต์ผสมกลิ่นเหงื่อของผู้โดยสารในรถแน่นขนัดทำให้บรรยากาศอึดอัดเหมือนอากาศไม่มีที่หายใจ เสียงผู้ชายท้องถิ่นตะโกนภาษาไทยที่พวกเธอฟังไม่ออก ดังขึ้นท่ามกลางความสับสน เสียงหัวเราะของบางคนกลับฟังดูเย็นเยือกและน่าขนลุก รถบัสหยุดนิ่งกลางถนนที่คับแคบ รอบด้านมีแต่ป่าไม้รกครึ้มและบ้านเก่าที่เงียบราวกับไร้ชีวิต หัวใจของเอมิลี่เต้นแรง เธอพยายามสูดลมหายใจแต่กลับได้เพียงกลิ่นอับและความหนาวเหน็บที่แทรกเข้ามา ลอร่าเกื้อมือมากุมมือเธอ ริมฝีปากซีดสั่นพร่ำบอกว่าเรามาผิดที่หรือเปล่า เสียงนั้นแผ่วเบาแต่แทงทะลุเข้าไปในจิตใจของทุกคน จากนั้นมีชายสูงวัยเดินขึ้นมาบนรถ สายตาคมกริบกวาดมองผู้โดยสารทีละคน ทุกคนเงียบสนิทราวกับเวลาได้หยุดลง เมื่อสายตาของชายคนนั้นมาหยุดที่ทั้งสามสาว เขายิ้มบางๆแต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่ทำให้รู้สึกอบอุ่น ตรงกันข้ามมันคือรอยยิ้มที่แฝงความลึกลับและชวนให้หนาวสั่น เอมิลี่รู้สึกถึงหยดเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง กลิ่นควันบุหรี่แรงจัดจากเสื้อของชายคนนั้นทำให้เธอคลื่นไส้ ลมหายใจของเธอถี่สั้นเหมือนกำลังจะขาดอากาศ แอนนากระซิบถามว่าเขามองเราทำไม แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงรองเท้าของชายคนนั้นก้าวช้าๆมาหยุดตรงหน้า เขายกมือขึ้นชี้ไปทางหน้าต่าง ภายนอกมีเงาคนหลายคนยืนเรียงรายเงียบๆ ใบหน้าไม่มีแววอารมณ์ ราวกับกำลังรออะไรบางอย่างที่พวกเธอไม่เข้าใจ ความเงียบกดทับเหมือนกำแพงหนาหนัก เสียงหัวใจของทั้งสามสาวดังชัดจนพวกเธอเองยังได้ยิน ความรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกทดสอบในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เสียงลมหายใจติดขัดดังประสานกันของเอมิลี่ ลอร่า และแอนนา สามสาวอังกฤษผู้บังเอิญก้าวเข้ามาในประสบการณ์ที่พวกเธอไม่อาจคาดคิด ทุกสิ่งที่เคยเห็นในภาพถ่ายโปรโมทการท่องเที่ยวที่สดใส กลับไม่เหมือนกับความจริงที่พวกเธอกำลังเผชิญ ชายสูงวัยผู้ก้าวขึ้นมาบนรถยังคงยืนมองพวกเธอ สายตาคมราวกับทะลุจิตใจ ริมฝีปากเขาเผยรอยยิ้มแปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รอยยิ้มที่เหมือนทั้งมิตรและศัตรูในเวลาเดียวกัน เขาเอ่ยประโยคสั้นๆเป็นภาษาไทย น้ำเสียงต่ำและหนักแน่น แม้ทั้งสามสาวจะฟังไม่ออกแต่พลังในน้ำเสียงนั้นกลับทำให้บรรยากาศรอบข้างเย็นเยือก ทันใดนั้น ผู้โดยสารหลายคนที่นั่งอยู่รอบๆเริ่มขยับตัว บางคนพยักหน้าเหมือนเข้าใจสัญญาณ บางคนยกกระเป๋าขึ้นอย่างรีบร้อน และบางคนก้าวลงจากรถไปเงียบๆราวกับกำลังหลบเลี่ยงบางสิ่ง เอมิลี่หายใจแรง เธอหันไปมองเพื่อนทั้งสองที่นั่งข้างกัน ลอร่ากำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนผิว แอนนาหลับตาแน่นเหมือนภาวนาให้ทุกอย่างผ่านไป บรรยากาศภายในรถเต็มไปด้วยกลิ่นเหงื่อกลิ่นฝุ่นและกลิ่นบุหรี่ แสงแดดสาดส่องเข้ามาผ่านกระจกที่มัวหมอง ทำให้เงาของชายสูงวัยทอดยาวบนพื้นรถ ราวกับเงาปีศาจที่พร้อมจะกลืนกิน ทันใดนั้นเขายกมือขึ้นชี้ไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง พวกเธอหันไปตามสายตาอย่างไม่เต็มใจ สิ่งที่เห็นคือเงาร่างหลายคนที่ยืนเรียงอยู่ข้างนอก ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ ทุกคนเฝ้ามองรถบัสด้วยสายตาว่างเปล่า หัวใจของเอมิลี่เต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร ไม่รู้ว่าทำไมต้องมองพวกเธอด้วยสายตานิ่งเฉยเช่นนั้น และไม่รู้ว่าพวกเขากำลังรออะไร เสียงเครื่องยนต์ของรถเงียบลง ราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว มีเพียงเสียงลมหายใจถี่ๆของสามสาวที่ดังชัดในความเงียบ จากนั้นชายสูงวัยก็ยกมือขึ้นช้าๆ ทำสัญญาณบางอย่างไปทางคนที่ยืนอยู่ข้างนอก เหมือนเป็นรหัสลับที่คนภายในกลุ่มเท่านั้นที่เข้าใจ เอมิลี่รีบหันไปถามเพื่อน เราต้องทำยังไง เราจะไปต่อยังไงดี เสียงเธอสั่นพร่าแทบจะขาดหายไปกับอากาศ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะตอบ ประตูรถก็ค่อยๆเปิดออกด้วยเสียงเหล็กเสียดหู ความเงียบแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นที่ถาโถมเข้ามา ชายสูงวัยคนนั้นไม่พูดอะไร เพียงแค่ยกมือขึ้นเชิญทั้งสามคนออกไปข้างนอก ลอร่าหันหน้าหนี แอนนาส่ายหัวแรงๆ แต่เอมิลี่กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผลักดันให้เธอขยับตัว แรงกดดันจากสายตาของผู้โดยสารรอบๆ แรงกดดันจากคนที่ยืนอยู่นอกหน้าต่าง และแรงกดดันจากรอยยิ้มอันน่าขนลุกของชายสูงวัย พวกเธอจึงจำใจลุกขึ้น ก้าวช้าๆลงจากรถ ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นถนนดินแดง กลิ่นดินผสมกลิ่นหญ้าและกลิ่นน้ำค้างยามบ่ายก็โชยขึ้นมา ท่ามกลางความร้อนอบอ้าวที่กดทับ ความรู้สึกหนาวเย็นแปลกๆกลับซึมเข้าสู่ร่างกาย รอบด้านคือหมู่บ้านเล็กๆ บ้านไม้เก่าๆที่บางหลังผุพัง ต้นไม้สูงแผ่กิ่งก้านบดบังท้องฟ้า ความเงียบเข้าครอบงำพื้นที่ทั้งหมู่บ้าน ราวกับถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี แต่ไม่ใช่ เพราะยังมีคนยืนอยู่ คนที่มองพวกเธอด้วยสายตาว่างเปล่าเหล่านั้น แอนนากัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอหันไปกระซิบกับเพื่อน ทำไมพวกเขาไม่พูดอะไรเลย ทำไมเขาต้องมองเราแบบนั้น ไม่มีใครตอบ เพราะไม่มีใครเข้าใจ ชายสูงวัยก้าวมาข้างหน้า เขาเอ่ยประโยคสั้นๆอีกครั้ง น้ำเสียงต่ำและทุ้มสะท้อนในหัว แม้ไม่เข้าใจภาษาแต่สัมผัสได้ถึงความหมาย มันเหมือนคำทดสอบ เหมือนการเรียกพวกเธอเข้าสู่พิธีบางอย่าง เอมิลี่รู้สึกถึงแรงสั่นไหวในอก เธอมองไปรอบๆแล้วจู่ๆก็เห็นบางสิ่งสะดุดตา ที่กำแพงไม้ของบ้านเก่าแห่งหนึ่ง มีสัญลักษณ์สีแดงสดวาดไว้ เป็นวงกลมล้อมด้วยเส้นหยักเหมือนเปลวไฟ เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เพราะสีแดงนั้นไม่ใช่เพียงแค่สีทา มันคือเลือดจริง เลือดที่ยังไม่แห้งสนิท เธออ้าปากหวังจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับขาดหายออกมาเพียงลมหายใจขาดขาดหายหาย ชายสูงวัยหันมามองตรงๆ สายตาของเขาคมกริบและแน่วแน่ แล้วเขาก็เอ่ยเป็นภาษาอังกฤษชัดถ้อยคำแรก Welcome to Test เสียงเหล่านั้นสะท้อนก้องในหัว สามสาวชะงักงันร่างกายสั่นสะท้าน ไม่รู้ว่าคำว่า test ที่เขาพูดหมายถึงอะไร เป็นบททดสอบการท่องเที่ยว หรือเป็นการทดสอบชีวิตที่แท้จริง สิ่งเดียวที่รู้แน่คือ พวกเธอไม่อาจหันหลังกลับได้อีกแล้ว เสียงของชายสูงวัยดังขึ้นอย่างชัดเจน ประโยคนั้นสั้นแต่ก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเอมิลี่ลอร่าและแอนนา ทั้งสามมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น ไม่รู้ว่าการทดสอบที่เขาพูดถึงคืออะไร สายลมร้อนพัดผ่าน พาเอากลิ่นดินกลิ่นใบไม้แห้งและกลิ่นควันไฟลอยอ้อยอิง เสียงสุนัขเห่าห่างๆดังมาจากท้ายหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเห็นตัวสุนัขเลยสักตัว เงาคนที่ยืนรายล้อมหมู่บ้านยังคงนิ่ง ทุกคู่ตามองมาที่พวกเธอเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่ง ความเงียบกดทับจนหัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ ชายสูงวัยก้าวเข้ามาใกล้ เขาชี้ไปยังเส้นทางเล็กๆที่ทอดลึกเข้าสู่ป่า ต้นไม้สูงชะลูดเรียงรายราวกับกำแพงมืดทึบ เสียงแมลงปีกแข็งดังระงมข้างใน โก เขาพูดสั้นๆ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำแปล มีเพียงสายตาที่เฉียบคมจนไม่กล้าขัดขืน เอมิลี่หันไปมองเพื่อน ลอร่ากำลังตัวสั่น แอนนาน้ำตาคลอเบ้า แต่สุดท้ายทั้งสามก็ยอมก้าวเดินไปตามทางที่ถูกบังคับ ทางเดินในป่า กิ่งไม้แห้งหักกรอบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นอับชื้นของดินชุ่มและใบไม้เน่าโชยขึ้นมา เสียงก้าวเท้าของทั้งสามประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง ยิ่งเดินลึกเข้าไปความมืดยิ่งหนาทึบ แม้ยังเป็นเวลากลางวันแต่แสงแดดกลับแทบไม่ลอดผ่านเรือนยอดไม้ ความมืดครอบงำเหมือนเดินอยู่ในถ้ำ เอมิลี่สูดลมหายใจแรงๆ เธอรู้สึกว่าคอแห้งผาก เสียงแมลงร้องระงมยิ่งทำให้รู้สึกเวิ้งว้างโดดเดี่ยว ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งสามหยุดชะงัก หันกลับไปมองแต่ไม่เห็นอะไร มีเพียงเงาทะมึนที่เคลื่อนไหววูบวาบระหว่างต้นไม้ เหมือนใครบางคนกำลังติดตาม ลอร่ากระซิบเสียงสั่น เราจะรอดออกไปจากที่นี่ไหม แอนนากำแขนเพื่อนแน่นจนเจ็บ เอมิลี่พยายามก้าวต่อไปแม้ขาจะสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ พิธีกรรมกลางลานดิน หลังจากเดินเนิ่นนาน เส้นทางคดเคี้ยวนำพวกเธอมาถึงลานกว้างกลางป่า พื้นดินตรงกลางมีสัญลักษณ์สีแดงวาดไว้ เป็นวงกลมขนาดใหญ่ล้อมด้วยลวดลายซับซ้อน กลิ่นคาวเลือดโชยขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้ลมหายใจติดขัด และที่ขอบลานนั้น มีชาวบ้านยืนเรียงกันเป็นวง ทุกคนถือคบไฟส่องสว่างสลัว แสงไฟสะท้อนในดวงตาทำให้ดูแข็งกร้าวและลึกลับ ชายสูงวัยก้าวออกมาจากเงามืด เขาเอ่ยเป็นภาษาอังกฤษอีกครั้ง This is your test. Do not fear. Understand and you will see. คำพูดนั้นทำให้ทั้งสามสับสน แต่ยังไม่ทันถามเขาก็ผายมือเชิญให้ก้าวเข้าไปยืนในวงสัญลักษณ์ หัวใจสั่นระรัวแต่ขากลับขยับไปตามแรงกดดันของสถานการณ์ ทั้งสามสาวยืนเคียงกันอยู่ตรงกลาง ทันใดนั้นเสียงกลองท้องถิ่นก็ดังขึ้น ตูม ตูม จุ่ม เสียงก้องสะท้อนในป่าเสียงสะท้อนในอก ทุกจังหวะกลองทำให้ร่างกายสั่นสะเทือน ชาวบ้านเริ่มขับร้องเป็นทำนองแปลกประหลาด ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาที่พวกเธอเข้าใจ แต่มีพลังบางอย่างที่ทำให้ผิวหนังขนลุกซู่ ความจริงที่ค่อยๆเปิดเผย เอมิลี่พยายามตั้งสติ เธอหลับตาแล้วสูดหายใจ และเมื่อเสียงขับร้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เธอกลับเริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง ความกลัวค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยความอบอุ่นประหลาดที่ไหลเข้าสู่หัวใจ เธอเปิดตาขึ้น แสงคบไฟที่เคยดูน่ากลัวกลับส่องสว่างเหมือนแสงแห่งการคุ้มครอง สายตาของชาวบ้านที่เคยว่างเปล่ากลับกลายเป็นสายตาแห่งความศรัทธา เธอเริ่มเข้าใจ นี่ไม่ใช่พิธีกรรมเพื่อทำร้าย แต่มันคือการต้อนรับ พิธีกรรมโบราณของชุมชนเล็กๆ ที่ใช้ทดสอบนักเดินทางแปลกหน้า เพื่อดูว่าพวกเขาจะอดทนผ่านความกลัวและเคารพในประเพณีได้หรือไม่ จากความกลัวสู่ความอบอุ่น เมื่อเสียงกลองหยุดลง ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความเงียบไม่กดดันเหมือนก่อน มันคือความเงียบที่สงบ ชายสูงวัยยิ้มอีกครั้ง คราวนี้เป็นรอยยิ้มที่จริงใจ เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษชัดเจน You pass. Now you are welcome. เสียงเฮเบาๆดังขึ้นจากชาวบ้านรอบลาน ทุกคนโค้งศีรษะเป็นการทักทาย คบไฟถูกยกขึ้นสูงราวกับแสงดาวที่ส่องในความมืด เอมิลี่น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ลอร่ากอดเพื่อนแน่น แอนนายิ้มทั้งน้ำตา สิ่งที่เคยเป็นความกลัวความผิดหวังและความอึดอัด กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเดินทาง ความประทับใจที่ไม่มีวันลืม หลังพิธี ชาวบ้านเชิญทั้งสามไปยังบ้านไม้กลางหมู่บ้าน มีอาหารไทยแบบพื้นบ้านถูกจัดเตรียมไว้ กลิ่นหอมของข้าวหุงใหม่ กลิ่นสมุนไพรสดๆจากแกงร้อนๆ และรสชาติที่ทั้งเผ็ดทั้งหอม ทำให้หัวใจทั้งสามอบอุ่นเกินบรรยาย เสียงหัวเราะของเด็กๆดังเจ้ยแจ้วรอบบ้าน ผู้หญิงสูงวัยยื่นผ้าขาวม้าให้เป็นของที่ระลึก ชายสูงวัยอธิบายว่านี่คือธรรมเนียม เพื่อสื่อถึงการยอมรับว่าพวกเธอคือแขกที่แท้จริง แสงตะวันยามเย็นส่องผ่านใบไม้ อากาศอุ่นแต่เต็มไปด้วยความสงบ ทุกสิ่งที่น่ากลัวเมื่อตอนกลางวัน กลับกลายเป็นความงดงามที่น่าประทับใจในยามค่ำคืน เอมิลี่ ลอร่า และแอนนา นั่งมองผู้คนรอบกองไฟที่เต้นรำด้วยเสียงดนตรีพื้นบ้าน หัวใจของพวกเธอเต็มไปด้วยความสุข และคำตอบก็ชัดเจนแล้ว การเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่การทดสอบเพื่อทำร้าย แต่คือการทดสอบเพื่อสอนให้รู้จักเข้าใจ ปิดฉากค่ำคืนแรก เมื่อค่ำคืนมาถึง ทั้งสามถูกจัดให้พักในบ้านไม้ยกพื้น เสียงจิ้งหรีดร้องระงมเป็นเสียงกล่อม ลมพัดเย็นลอดเข้ามาผ่านช่องหน้าต่างไม้ พวกเธอนอนเรียงกัน มองเพดานไม้ที่มีเงาไฟวูบไหวจากตะเกียงน้ำมัน หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความกลัว บัดนี้กลับอุ่นสงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เอมิลี่กระซิบเบาๆ วันนี้เราคงไม่มีวันลืม ลอร่าพยักหน้า แอนนายิ้มทั้งน้ำตา แล้วทั้งสามก็ค่อยๆหลับตาลง พร้อมกับเสียงหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข เสียงไก่ขันปลุกให้หมู่บ้านเล็กๆตื่นขึ้น แสงอาทิตย์แรกส่องลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้ กลิ่นควันไฟจากเตาอั้งโล่ลอยมากับสายลม เสียงหม้อดินเคาะกับทัพพีโลหังดังเป็นจังหวะเบาๆจากครัว เอมิลี่ลืมตาขึ้นช้าๆ เธอยังจำได้ดีถึงความหวาดกลัวเมื่อคืน ภาพของชายสูงวัย ภาพของลานพิธี และเสียงกลองที่ก้องสะท้อนในอก แต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง สิ่งที่เห็นคือภาพเด็กๆวิ่งเล่น หญิงสูงวัยกำลังสานตะกร้าด้วยไม้ไผ่ ชายหนุ่มกำลังจูงควายไปยังทุ่งนา มันคือภาพชีวิตที่เรียบง่าย อบอุ่น และงดงามอย่างบอกไม่ถูก เธอหันไปมองลอร่ากับแอนนาที่เพิ่งตื่น ทั้งสองหาวยาวรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า ราวกับความกดดันเมื่อคืนได้ละลายหายไปแล้ว อาหารเช้าแห่งมิตรภาพ เมื่อก้าวออกมาจากบ้านไม้ พวกเธอพบว่ามีโต๊ะไม้เตี้ยๆถูกจัดเตรียมไว้ บนโต๊ะมีข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวฟูกรอบที่ส่งกลิ่นหอมชวนหิว แกงเลียงร้อนๆที่เต็มไปด้วยผักสดจากสวน และน้ำพริกพร้อมผักต้มเรียงราย หญิงสูงวัยผู้หนึ่งยื่นช้อนส้อมให้ พร้อมพูดภาษาอังกฤษชัดเจนคำเดียว อีก สามสาวหัวเราะเบาๆ บรรยากาศอบอุ่นทำให้พวกเธอกล้าลอง เอมิลี่ตักแกงเลียงเข้าปาก รสเผ็ดร้อนของพริกผสมความหวานจากผักสด ทำให้เธอเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ อร่อย เธอพูดออกมาอย่างตะลึง ลอร่ากับแอนนาก็พยักหน้าตาม รสชาติที่ไม่คุ้นเคยแต่กลับเข้ากับอากาศเช้านี้อย่างน่าประหลาด เสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากข้างๆ พวกเขาชี้มาที่ทั้งสามสาวแล้วพูดภาษาไทยเร็วๆ แม้ฟังไม่เข้าใจแต่ท่าทางก็เต็มไปด้วยความสนุกและอยากรู้อยากเห็น เอมิลี่เลยยกมือโบกกลับ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังลั่นกว่าเดิม การเรียนรู้วิถีชีวิต หลังอาหารเช้า ชายสูงวัยที่เมื่อคืนทำให้พวกเธอหวาดกลัวก็มาปรากฏตัวอีกครั้ง แต่วันนี้เขาไม่ได้มาพร้อมรอยยิ้มลึกลับ หากแต่เป็นรอยยิ้มอบอุ่น เขาเอ่ยภาษาอังกฤษชัดเจนกว่าที่คิด Today you learn our life our way จากนั้นพวกเธอจึงถูกเชิญไปตามจุดต่างๆ ในหมู่บ้าน ที่ทุ่งนาพวกเธอได้เห็นวิธีดำนา เท้าเปล่าของชาวบ้านแช่อยู่ในน้ำโคลน เสียงควายลากไถดังก้อง กลิ่นดินเปียกโชยขึ้นมาอย่างสดใหม่ เอมิลี่ลองก้าวเท้าเปล่าลงไปในนา ความเย็นของโคลนซึมเข้าสู่ผิวจนเธอหัวเราะคิกคักอย่างลืมความกลัว ที่โรงครัวกลางหมู่บ้านพวกเธอได้เรียนรู้การตำพริกแกง เสียงครกกระทบสาก ตุกตักตุกตัก ดังต่อเนื่อง กลิ่นสมุนไพรไทยทั้งตะไคร้ข่ากระเทียมพริกแห้ง ผสมกันจนแรงฉุนขึ้นจมูก ลอร่าน้ำตาไหลเพราะความเผ็ดฉุนแต่ก็หัวเราะไปพร้อมๆกัน ที่ลานกว้างใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเธอได้เห็นการร่ายรำพื้นบ้าน หญิงสาวในชุดผ้าไทยสีสดขยับท่วงท่าอย่างอ่อนช้อย เสียงปี่พาทย์บรรเลงก้องในอากาศ แอนนามองอย่างตะลึงจนถูกเชิญให้ลองร่ายรำบ้าง แม้จะเก้เก้กังกังแต่เสียงหัวเราะของชาวบ้านกลับทำให้ทุกอย่างเต็มไปด้วยมิตรภาพ การเปลี่ยนแปลงในใจ ทุกชั่วโมงที่ผ่านไป หัวใจของทั้งสามสาวค่อยๆ เปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นความอบอุ่น จากความไม่เข้าใจเป็นความสนใจใคร่รู้ จากความผิดหวังในตอนแรกเป็นความประทับใจที่ยากจะลืม เอมิลี่นั่งมองท้องทุ่งที่ทอดยาวไกล ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยลง ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มแดง เสียงจักจั่นร้องระงมเป็นฉากหลัง เธอหันไปพูดกับเพื่อนสองคน เราเคยคิดว่าการเดินทางครั้งนี้ผิดพลาด แต่ตอนนี้มันคือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลอร่ายิ้ม แอนนาน้ำตาคลออีกครั้ง ทุกคนรับรู้ได้โดยไม่ต้องพูดว่าหัวใจของพวกเธอเปลี่ยนไปแล้ว ค่ำคืนที่สอง ยามค่ำคืนมาถึงอีกครั้ง รอบกองไฟใหญ่กลางหมู่บ้าน ชาวบ้านนั่งล้อมวงร้องเพลงพื้นบ้าน เสียงหัวเราะดังสนั่น กลิ่นเนื้อย่างบนเตาถ่านลอยหอมอบอวน เด็กๆวิ่งไล่จับกันรอบวงไฟ เสียงหัวเราะสดใสดังก้องไปทั่ว สามสาวถูกเชิญให้ร่วมวง พวกเธอจับมือกับชาวบ้านเต้นรำไปรอบกองไฟ เสียงหัวใจเต้นประสานกับจังหวะกลอง ไม่มีอีกแล้วความกลัวไม่มีอีกแล้วความกดดัน มีเพียงความรู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในที่นี่ บทเรียนจากการทดสอบ ก่อนเข้านอน ชายสูงวัยเดินมาหาพวกเธออีกครั้ง เขานั่งลงตรงหน้ากองไฟสะท้อนในดวงตาที่อบอุ่น เขากล่าวภาษาอังกฤษช้าๆชัดๆ This is the first step. When you pass it, you will see the truth. Our task is not to judge. It is to welcome. Only those who stay, who listen, who respect will understand. สามสาวนั่งเงียบ ทุกคำพูดคือความจริงที่พวกเธอเพิ่งเรียนรู้ด้วยหัวใจ เอมิลี่เอ่ยเบาๆ Thank you for showing us this truth. ชายสูงวัยเพียงยิ้ม แล้วลุกขึ้นเดินกลับเข้าสู่ความมืด เหลือไว้เพียงกองไฟที่ยังลุกโชน และหัวใจของทั้งสามที่สว่างไสว การเปลี่ยนจากผู้มาเยือนสู่ครอบครัว เมื่อเช้าวันใหม่มาถึงอีกครั้ง ไม่มีใครเรียกพวกเธอว่าแขกอีกแล้ว ชาวบ้านเรียกพวกเธอด้วยชื่อ เด็กๆวิ่งเข้ามากอดแน่น หญิงสูงวัยมอบผ้าซิ่นให้เป็นของขวัญ ชายหนุ่มพาพวกเธอไปนั่งบนเกวียน ให้ชมวิวทุ่งนาในยามเช้า พวกเธอหัวเราะ พวกเธอร้องไห้ พวกเธอรู้แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือบ้านอีกแห่งในใจ สรุปใจกลาง จากความหวาดกลัวในค่ำคืนแรก จากความไม่เข้าใจที่เกือบทำให้ถอดใจ สู่การทดสอบที่ทำให้พวกเธอได้สัมผัสกับหัวใจแท้จริงของวัฒนธรรมไทย การเดินทางที่เริ่มด้วยความผิดหวัง กลับลงเอยด้วยความประทับใจที่ไม่มีวันลืม เอมิลี่ ลอร่า และแอนนา ไม่ได้เพียงเดินทางท่องเที่ยว แต่ได้เรียนรู้ว่าการท่องเที่ยวที่แท้จริงคือการเข้าใจหัวใจของผู้คน เช้าวันสุดท้ายในหมู่บ้านเล็กๆมาถึง แสงแดดอุ่นส่องลงบนทุ่งนาเขียวขจี เสียงไก่ขันปนกับเสียงหัวเราะของเด็กๆ และกลิ่นหอมของข้าวหุงใหม่จากครัวบ้านไม้ เอมิลี่ ลอร่า และแอนนา ยืนมองรอบหมู่บ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความผูกพัน เพียงไม่กี่วันแต่กลับรู้สึกเหมือนใช้เวลาที่นี่มานานแสนนาน ชาวบ้านทุกคนออกมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้าน ชายสูงวัยผู้เคยเป็นเงาของความน่ากลัวในคืนแรก บัดนี้ยืนอยู่ตรงหน้าในฐานะครู เขายิ้มอบอุ่นและเอ่ยเพียงคำเดียว Family เสียงปรบมือและเสียงเฮดังขึ้นรอบลาน หญิงสูงวัยคล้องพวงมาลัยดอกไม้หอมให้กับสามสาว เด็กๆยื่นขนมไทยที่ห่อด้วยใบตองเป็นของขวัญ ผู้ชายหนุ่มโบกมือลาพร้อมเสียงหัวเราะ เอมิลี่น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอก้าวไปกอดชายสูงวัยแน่น แล้วพูดออกมาเบาๆว่า You change us forever. การเดินทางกลับ เมื่อถึงเวลาต้องออกเดินทาง รถบัสคันเดิมมาจอดรอที่ทางเข้าหมู่บ้าน แต่ครั้งนี้บรรยากาศไม่เหมือนวันแรก ไม่มีความกดดันไม่มีสายตาที่ว่างเปล่า มีเพียงรอยยิ้มและเสียงอวยพรให้โชคดี ทั้งสามสาวโบกมือลาชาวบ้าน หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นปนเศร้า เพราะรู้ดีว่าการจากลาในครั้งนี้ จะเป็นเพียงกายที่แยกจากแต่ใจยังคงอยู่ที่นี่เสมอ เมื่อกลับถึงอังกฤษ หลายเดือนต่อมา สามสาวกลับมานั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ ที่ลอนดอน ผู้คนรอบโต๊ะสนใจฟังเรื่องราวการเดินทางของพวกเธอ เอมิลี่เล่าไปพร้อมน้ำตาที่เอ่อคลอ ลอร่ายิ้มกว้างทุกครั้งที่นึกถึงรสชาติอาหาร แอนนาเปิดภาพถ่ายเด็กๆ ในหมู่บ้านให้ทุกคนดู เสียงหัวเราะและเสียงซาบซึ้งดังขึ้นรอบโต๊ะ ผู้คนถามด้วยความอยากรู้ว่าที่นั่นเป็นอย่างไร และทั้งสามก็ตอบพร้อมกันว่า "It was not just travel. It was life. Thailand gave us more than memories. It gave us family." บทสรุป การเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นด้วยความผิดหวัง ถูกโอบล้อมด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจ แต่กลับสิ้นสุดด้วยความรักความอบอุ่นและความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหาย สำหรับเอมิลี่ ลอร่า และแอนนา ประเทศไทยจะไม่ใช่เพียงจุดหมายท่องเที่ยวบนแผนที่อีกต่อไป แต่จะเป็นบ้านอีกหลังที่อยู่ในใจพวกเธอตลอดกาล